สวัสดีครับ การเดินทางเบาๆกับ Nicao เกาตรงนั้นนะครับ วันนี้มาที่อนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี เมืองยุทธหัตถีวรรณคดีขึ้นชื่อเรื่องลือพระเครื่อง รุ่งเรืองเกษตรกรรมสูงล้ำประวัติศาสตร์แหล่งป่าศิลปิน ภาษาถิ่นชวนฟังนะครับ นี่เป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะนะครับ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ทำยุทธหัตถีนะครับ เอาชนะพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดีนะครับ โบราณสถานองค์เดิมนะครับ สร้างครอบใหม่ด้วยเจดีย์องค์ใหญ่ มีประวัติศาสตร์ต่างๆให้ได้ชมนะครับ องค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ทรงพระเยาว์ นี่เป็นรูปปั้นจำลองนะครับ แสดงถึงสงครามยุทธหัตถีนะครับ สงครามยุทธหัตถีนะครับ ระหว่างองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดี พระเจดีย์องค์ใหม่นะครับ ที่สร้างครอบเจดีย์ยุทธหัตถี แบบร่างประติมากรรม องค์ต้นโพใหญ่นะครับ ต้องมีเสาค้ำยันไว้นะครับ พระเจดีย์องค์ใหม่นะครับ ที่สร้างครอบพระเจดีย์ยุทธหัตถีไว้ สวยงามนะครับ ยิ่งใหญ่ ช่วงนี้มีการปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับ รูปหล่อองค์พระสมเด็จพระนเรศวรนะครับ พร้อมคำกล่าวบูชานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต พระบรมราชานุสรณ์นะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช